สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ
ใช่ครับ
มาอย่างนี้ก่อน
มากบ
<laughs> เมื่อวานว่าท่านเขียนหรอครับพี่น้องครับ
อืม
อันเมื่อวานมาเปิดเบิ่งกบเพิ่นว่ามันเปิดในน้ำมันบ่เห็นเนาะครับเนาะก็ต้นก็บ่ฮู้เนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าเอ้ากบมันบ่มีหรอกเนาะแถวแถวบ้านเฮาเนาะก็เลยว่า มาลองเบิ่งเขียดครับห่าเที่ยมันมีเขียดอีโม่เนาะครับเนาะเพราะว่าไร่นี้นั่นยามมื้อแลง ปีที่แล้วมาไต่ยามกลางคืนมันก็พอได้ไต่อยู่เด้ก่อน
อืม
มันก็เห็นอยู่แหม อันก็เลยมาลองเปิดเบิ่งครับนี่ครั้งแรกเลยเด้อครับที่ว่ามาเปิดยามกลางเว็น พู้นล่ะเปิดยาวมาแต่พู้นล่ะ
ไม่เห็นสักตัวเลย
<laughs> บ่พ้อจักโต
อืม
เพิ่นเปิดจั่งใดน้อเพิ่นคือหาพ้อน้อยก่อน นี่เราคือจั่งเปิดเปิดเปิดค่อยๆเปิดอยู่ก็คือจั่งบ่เห็น
หรือมันไม่มี
ฮะ มันบ่มีเราหาบ่เป็นแท้นี่ก็คือจั่งเปิดคือเพิ่นอยู่คือบ่เห็น
ก็เปิดเหมือนเขา
เออบ่โดดบ่แดงเลยเด้เนาะ
เออไม่เลย
เออ อันไอ้ก่อนเปิดไปเปิดไปก็พ้อลอกคราบงู <laughs> ตื่นเลยไอ้ก่อน
อืม
ของต้นเปิดไปเปิดไปก็พ้อรูหนู
อืม
รูหนูซิ่ง
ไม่ใช่รูหนู
เออ เขียดอยู่ไสเขียด บ่โดดบ่แดงเลยโอ้ยสิคือบ่น้อ
เงียบกริบ
เงียบกริบเลยเอาถังเอาฝามาปิดอย่างดี
เนี่ย
มันสิได้ <laughs> มันสิได้เขียดอีโม่ โอ้ยเนาะ มาลองเบิ่งซื่อดอกครับพี่น้องครับ อันบ่แม่นว่าต้นบ่เปิดเด้พู้นเปิดคู่กันไล่มาแต่พู้นล่ะ ก็บ่พ้อน้อยก่อน เดี๋ยวลองเปิดไปอีกจักหน่อยเบิ่งห่าเที่ยมันบ่ทันถูกหม้องมัน พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วไงอีหยังนี่ไงเขียดอีหยังนี่
ไหนตัวมัน
นี่เด้นี่เห็นบ่ นี่แหม
โอ้
เห็นบ่
เป็นเนี่ย
แห
เจอแล้วหนึ่งตัว
เขียดอีหยังนี่ก่อน
เขียดใหญ่
เขียดกีน่า
อ๋อ มา
นี่แหละที่ว่าสิพามาไต่แหม
อืม
โอ้ยตัวแรกแหงหมานเด้อ
ได้ทั้งตัว
เออได้ตั้งตัวหนึ่งมันเข้าง่ายพร้อมเลยก่อน
อ๋อ
นี่เด้มีเขียดกีน่าอยู่เขียดอีโม่บ่มีบ่ เปิดเบิ่งให้ก่อน
อืม
หันลองเปลี่ยนคลองเบิ่งนะครับนี่ เปลี่ยนคลองเบิ่งปึ๊บเปิดปั๊บพ้อเลย ว่าสิพาไอ้ก่อนมาไต่เด้อนี่ ว่าสิลองมาเปิดเบิ่งก่อนแต่บ่คือก็สิมาไต่ยามคืนไหมครับพี่น้องครับ กะว่าสิเอาหัวไฟมาไต่เลย หัวไฟถือมาอย่างดีเอาปงไว้เรือนพุ่นไอ้ก่อน
ได้นี่มา
อืม
ดื่มไม่รู้
เป็นแต่มีเนาะ
เหมือนจะมี
เป็นแต่มีเป็นแต่มี มีแต่แมงอีหยังบ่นี่ นี่ แมงเจาะหากกา กับแมงตดปูด ถ้าแม่นนั่นพ่อกระโดดจักโตหนึ่งนี่ มันสิพ่อว่าอันว่ามันมีอยู่ในเนาะให้ก่อน
ไม่เลย นี่ไม่กระโดดเลย
อันนี้เงียบ มิดกิ๊บ นี่ตั้งแต่หูหนูซิ่ง ไปเบิ่งปลาขอนดีกว่ามั้ง
จับปลาดีกว่าไป
ไปหาเบิ่งปลาขอนดีกว่าไม่ได้กินหรอก สวัสดีครับพี่น้องครับ ไม่ได้เลี้ยอีกแล้วครับพี่น้องครับ หาเบิ่งปลาขอนดีกว่า บ่ได้เลี้ยอีกแล้วไอ้ก่อน
แห้ว
เหี่ยว ไอ้เขียดขี้หน้าหน่อยตัวเดียว
ไปถึง
เหี่ยงไอ้ก่อนมันเหี่ยง
หมาปลากระเดือดมา ปลากระเดือดต้น
นี่ปลากระเดิดบ่
ปลากระเดือดทั้งนั้นเนี่ยนี่ ปลากระเดือด
เหี่ยงตายเบิดพี่ได้บ่อุ้ยได้อยู่เด้อนี่
โอ้ได้เลย
ได้อยู่บ้านตายนี่
ปลากระเดือด
เก็บเอานั่นหลายตัวอยู่ นี่ปลาหมาดผ่ามาโดดดงเดงดงเดง
ปลาหมัดเต็มเลยทางนี้
สอนมันบ่สอนเบิ่งมันบ่ เอา พุ่นนั้นมีอีกอยู่พุ่นข้างหน้าเฮาพุ่น นี่
นี่
นี่นี่ปลาคอพร้อม
ที่เจ็บปลากระเดือดโอ้ตัวใหญ่มาก
นี่ เห็นบ่เห็นบ่พี่
น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัว
กัดไหมกัดไหมกัด
จับมันบ่กัดดอก
ปลาดุกปลาเรา
ปลาคอปลาคอ นั่นล่ะนอนนิ่งสงบสงเงียมอุ้ยโดดโดดโดด นั่นน่ะเดี๋ยวเอากระซ่ามาตักบ่
ไม่ได้เอามา
บ่ได้เอามาจักเที่ย ลืมตลอด แขนกันอยู่พุ่นโอ้ยพุ่นน่ะ
ดูกุบกุบกุบ
เอามือกอบเอาเลย
ใช้มือกรอบ
มือสองข้างเออมือ
ปลาหมัดก็มีนะ
พุ่นกันหนาเฮา มีบ่บอกนะ
ปลาหมัด อันนี้นี่ผักนี่นี่นอนนิ่งนอนนิ่งนอนนี่นี่นี่
ใส่ อ๋อปลาคอน้อยเนาะ
มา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 
โอ้โดดลงน้ำซะนั่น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  ไปมันมีปลาอยู่ในบวกหน่อยนะ
ปลากระเดิดตัน
ลองเบิ่งหาเทียมีปลาคอน้อย นั่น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 
ปลากระเดิด
ให้ปลากระเดินนะ
นี่ตัวใหญ่จ้ะ
เออเอาเก็บคือเก่าพุ่นพุ่นพุ่นนอนอยู่พุ่น เอาไปหมกหม้อใส่กัน
ปลากระเดิด
กินบ่เบื่อถ้าตัวน้อยมันแซ่บหมกหม้อ ตัวใหญ่เขาว่ามันตากแห้งทอดแล้วถ้าตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่จัง
แต่ว่ามักตัวน้อยไปหมกหม้อมากกว่า นี่เบิ่งอยู่นำนี่ก่อนนี่ เบิ่งอาจารย์มีปลาคอ นั่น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  พุ่นพุ่นทั้งหนึ่งพุ่นทั้งหนึ่ง พุ่น
ปลากระเดิด
เก็บไปเลยหมานหยังบ่น้อยก่อนมื้อนี้เฮาหมานจักอย่างบ่นี่มื้อนี้
นี่หมาน
หากบหาเขียด
หมานปลา
อันมาลองเปิดเขียดเบิ่งดอกครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่เคยมาเปิดเบิ่งโซนทั้งพี่จักเที่ย มันก็บ่มีก็ตามคาดนั่นแหละครับ ตามคาดว่ามันสิบ่มี ก็บ่มีอีหลีครับก็เลยเตรียมหวิงมานำหาเที่ยได้มาพ้อปลาขอนจั่งซี้ล่ะครับ เปิดเบิ่งเขียดหาเที่ยบ่หมานก็ เอาหวิงมาหาปลาขอนต่อครับ แม่นอีหลีไม่ก่อน เหมือนคาดไว้เลย
คิดไว้ล่วงหน้านะ
คิดไว้ล่วงหน้าว่าสิบ่หมานก็บ่หมานอีหลี อันผักกะเดาเก็บไปเมื่อวานก็เบิดแล้วเด้ก่อน
ตัวเดียว
กินมื้อเช้า
ตัวเดียวไปเก็บอีกป่ะ
มื้ออื่นก่อนมันกินต่อเนื่องดอกมันสิเบื่อก่อน กินมื้อเว้นมื้อก่อน ป่นปลาเข็งไอ้นาคเลาป่นให้ ของต้นกินผู้เดียวเห็นบ่มื้อเช้า <laughs> กองบ่ยั่วเลย ผักกะเดา กินผู้เดียว โอเคก่อนทั้งพี่ เบิ่งบวกมันเป็นจั่งใด
แบบไหน
นั่นล่ะ
เนี่ย ตัวเล็ก
นี่ล่ะ บวกนี่ล่ะ
เนี่ย
โอ้ นั่นน่ะ ผักกะเดิด
ผักกะเดิด
เอาหวิงมาใส่ บ่ซั้นก็เอาถังมาจับใส่โลด
จับคู่มือเลย
พุ่นอยู่มุมพุ่นมีบ่ นั่นน่ะ เออ นั่น
โอ้ นี่แอบอยู่ แอบอยู่ แอบอยู่
โอ้ย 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 <laughs> ว่าแล้ว แอบอยู่ แอบอยู่
เป็นเดียว
มุดขี้ตมอยู่แถวนั้นละ มันไปไกลดอก บวกน้อยๆ หนึ่ง
แย่ ได้แย่ ได้แย่
เออ
ตัวใหญ่สองตัวเลย
เออ มันจะสิบ่ได้แล้ว น้ำเฟียงนี่มีบ่อยก่อน น่าจะปลาขอนไปอยู่ไหม ตามฟางตามอะไรนี่
ตามฟางเนี่ย นี่
บ่ นี่ไหม หม่องนี้ไหม หม่องนี้ว่าทันได้เบิ่งอยู่เด้นี่ น้ำเฟียงน้ำข้างๆ จั่งซี้
เนี่ย
เออ นี่ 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 น้ำขังสิ นี่ นี่ แถวๆ นี่ มีไหม นี่แหละ นี่บ่ บอกมา
ไม่
ไป บ่มีก็เปลี่ยนบวก
ได้ปลา ได้ปลาคนสามตัว
ปลาหยังก็ ปลาหยังสามตัว
ปลาขอ
เออ ไป เห็นแต่ปลาขอน
ปลากระเดิดตัวใหญ่
นี่ปลาเข็งไว้ก่อน เจ้าเบิ่งน้ำขี้ตม
จับแต่ได้ปลากระเดิด
อันมาเลาะเล็มบวกเก่าแล้วครับนี่ บวกที่เคยมาเลาะครับ ตอนนั้นน้ำมันก็ยังหลายอยู่ ปลายังไหลก่อน
ปลาช่อนหนึ่งตัว นี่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  นอนนิ่งอยู่
หลุมนั้นมีบ่
นี่มี
หลุมใดน้ำขุ่นๆ ลองเบิ่ง พู้นนี่ก่อน ตอนหน้าเฮามีหลายหลุมอยู่พู้น เอาหยังไปหยังมาสิค่ำแล้วตอนนี้ก่อน ตะเว็นเริ่มสิลงดินแล้ว
ไม่
มีจัดเลยบ่ นี่เด้ หลุมนี่เด้ มีบ่ เป็นตามีแท้ ขุ่นๆ
ไม่เลย
บ่มีเลย ก็หนามีบ่น้อทางพุ้น ตะเว็นตกดินแล้วล่ะครับพี่น้องครับพุ้น บรรยากาศช่วงแลงนะครับเนาะ ตกดินเร็วๆ ครับ ช่วงแลง ฮะ
น้ำเยอะเลย
เออ น้ำมันยังไหลอยู่ บวกนี่เป็นตามีเลยก่อน เป็นขุ่นๆ
ไม่ตัว
บ่มีจักโตเลยนะ มันขุ่นนำหยังหนอ หม่องอื่นคือใสๆ หม่องนี้คือขุ่นๆ เบิด
หมด
บ่มีจ้ะ
ไม่มี
ไป ตะเว็นตกดินแล้วพุ้น กลับบ้านเรา ได้ทอดอยู่ครับนี่เอาไปล้างไป มื้อนี้ได้บ่หมกเลยก่อน
ได้ พอหมกป่ะล่ะ
ได้บ่พอหมกเลยได้ทอดหน่อยนึง นั่นละล้างหั่นละ
อืม
ระวังปลาคอโดดออกพุ่นออกแล้วตัวนึง
อืม
นั่นเอาลงต่ำปานนั้นมันกระโดดตัว ขอประท่านขาดคำมามามา
ตัวเล็กตัวที่โดด ตัวใหญ่ยังมีอยู่
ได้ทอดนึงเอา พอได้ทอดแรงอยู่ดอกครับ เอาฝาถังมาอย่างดี
เดี๋ยวล้างฝาก่อน
เอามาไว้แต่จับเขียดเด้อนี่ก่อนฝาถังย่านเขียดโดดออก ไปครับพี่น้องก็สิพากันเดินทางกลับบ้านล่ะครับก็ได้ปลากับได้บ่หลายดอกเนาะครับเนาะได้พอทอดอยู่ มาลองเปิดเบิ่งเขียดกับบ่หมานครับก็เลยมาเลาะปลาขอนนำนั่นล่ะครับพี่น้องครับ ตั้งใจว่าสิมาเลาะเบิ่งปลาขอนนำแล้วก็ลองมาเปิดเขียดก่อนถ้าบ่หมานก็เลาะปลาขอนก็ บ่หมานจนได้น้อยก่อนก็ได้เลาะปลาขอนปลาขอนก็ได้บ่หลายดอกครับมาเบิ่งหม่องที่ว่าเคยมาจับนั่นมาเบิ่งว่าน้ำมันแห้งไปมันก็ บางหม่องก็แห้งครับพี่น้องครับบางหม่องก็แห้งตาย เอาบ่ได้ก็มีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาชมคลิปครับพี่น้องครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยครับเดี๋ยวจังค่อยประกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ